การแข่งขันกอล์ฟที่สนามจงชานอินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟคลับปิดฉากลงไปแล้ว ทีมยูธโอลิมปิกเกมของไทยไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลเพิ่มในการแข่งขันประเภททีมผสมหลังจากจบการแข่งขัน สาม วัน กอล์ฟประเภททีมผสมวันสุดท้ายแข่งแบบ stroke play บุคคลชายและหญิงเมื่อจบ สิบแปด หลุมนำคะแนน สอง คนรวมกัน สอง นักกอล์ฟจากจังหวัดสุโขทัยวัย สิบแปด ปี สุภมาศแสงจันทร์ทำได้ สอง อันเดอร์ และแดนไทยบุญมามี หนึ่ง อันเดอร์ ทำให้วันสุดท้ายทีมไทยทำเพิ่ม สาม อันเดอร์ คะแนนรวม สาม วันมี เก้า อันเดอร์ อยู่อันดับ เก้า ขณะที่ตำแหน่งแชมป์เป็นของสวีเดน เฉือนเอาชนะรองแชมป์เกาหลีใต้ในการเล่นเพลย์ออฟ หลังจบ สาม วันทำได้ สิบหก อันเดอร์เท่ากัน
มาวันนี้รูปเกมก็ สตาร์ทไปไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> หาสองคนเลยดันไปเสีย หลุมสองพร้อมกันด้วย ก็เลยทำให้รูปเกมมันมันต้องแบบว่าเน้นกลับมาเพื่อไล่ตามเขามากกว่าเดิมเงี้ยครับ แต่ก็ตอนกลางๆก็โอเคแล้วครับ แต่มาจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ โอเคทำดีสุดแล้วครับ
สรุปผลงานนักกอล์ฟไทยในยูธโอลิมปิกครั้งนี้ ลงชิงชัย สาม รายการ ได้เหรียญทองแดง สอง เหรียญจากประเภทบุคคลชายและบุคคลหญิง สำหรับนายอัศวะรุ่งจรัส ผู้ฝึกสอนกอล์ฟเปิดเผยถึงอนาคตในการเทิร์นโปรการเล่นระดับอาชีพของแดนไทยและสุภมาศว่าจะต้องมีระเบียบวินัยเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ
คือเด็กสองคนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้แพ้ ในแถบทวีปเอเชียแล้วเนี่ยเราไม่ได้แพ้นะครับตอนนี้ถือว่าฝีมือดีแข่งกันได้ แต่ก็ต้องไปเสริมในอย่างที่บอกในเรื่องของการ มีวินัยอ่ะคือนักกีฬาระดับอาชีพ สมัยธงชัยสมัยถาวรหรือโบบุญชูพวกเนี้ยเขามีวินัยสูง
โปรแกรมต่อจากนี้แดนไทยและสุภมาศเตรียมตัวแข่งขันเอเชียนเกมที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ในเดือนหน้า ช่วงนี้ไปชมสรุปผลงานนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทย ซึ่งสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ติดตามได้จากรายงานครับ
การแข่งขันเทเบิลเทนนิสที่โรงยิมเนเซียมวูไทซานนักปิงปองไทยได้สิทธิ์แข่งขันสองคนแตงโมธมนวันเขตเขื่อนหญิงเดี่ยวมือ สี่สิบสาม เยาวชนโลกและไบร์ทพาดาศักดิ์ตันวิริยะเวชกุลชายเดี่ยวอันดับ ห้าสิบสาม ของโลกในระดับเยาวชนทั้งคู่ไม่ได้เหรียญรางวัลในนานจิงเกมส์ แตงโมตกรอบ แปด คนสุดท้ายส่วนไบร์ทตกรอบ สิบหก คนในประเภททีมผสมนั้นธมนวันจับคู่กับพาดาศักดิ์เข้าถึงรอบรองชนะเลิศแพ้ให้กับทีมผสมแชมป์ยูสโอลิมปิกของเจ้าภาพจีนและในรอบชิงอันดับสามแพ้กับทีมฮ่องกงโดยนักปิงปองไทยทั้งสองคนพัฒนาฝีมือได้ดีขึ้นหลังจากได้ไปเล่นในลีกต่างประเทศแตงโมอยู่ที่ออสเตรียและไบร์ทอยู่ที่สวีเดนทั้งคู่ถือเป็นเยาวชนไทยที่ได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในโครงการพัฒนากีฬาของสหพันธ์เทเบิลเทนนิสนานาชาติหรือ ไอ ที ที เอฟ ทำให้มีโอกาสไปเล่นในต่างประเทศ
แล้วก็เราก็ได้ไปแข่งแมตช์ใหญ่เยอะแยะเลย เช่น ชิงแชมป์เอเชีย ชิงแชมป์โลก ปกติคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เข้าร่วม แต่ว่าคราวนี้สหพันธ์แจ้งมาเออเราต้องไปนะอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกยินดีมากเลยครับ
มาแข่งที่หนานจิงนะคะ ก็ได้ไปเก็บตัวซ้อมที่เซี่ยงไฮ้ก่อน แล้วก็ที่ปักกิ่งด้วยค่ะ เพื่อเตรียมตัวมาแข่งรายการนี้ค่ะ
ด้านผู้ฝึกสอนปริญญานนท์สาเกตต้องการให้ผู้ใหญ่ช่วยกันสนับสนุนเพื่อให้วงการเทเบิลเทนนิสไทยมีดาวรุ่งดวงใหม่ได้รับการเลือกจาก ไอ ที ที เอฟ ตามรอยรุ่นพี่อย่างธมนวันและพาดาศักดิ์
ถ้าหากว่ามีท่านผู้ใหญ่ที่สนับสนุนนะครับเราอาจจะมีเด็กรุ่นหลังๆนะครับสำหรับเตรียมในการยูธโอลิมปิกครั้งหน้าที่ได้ทุนออกมาฝึกในการแข่งขันในระดับนานาชาติเนี่ยทำให้สมาพันธ์เขาได้เห็นเราเราก็คงจะมีโอกาสได้รับทุนในครั้งต่อไปแล้วก็อาจจะมี นักกีฬายูธโอลิมปิกในรุ่นต่อๆไปที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
สำหรับการชิงชัยสามเหรียญทองที่เมืองนานจิงนักปิงปองของเจ้าถิ่นจีนคว้าไปหมดทั้งสามเหรียญจากฟางเจินดองมือหนึ่งเยาวชนโลกและได้แชมป์ชายเดี่ยวและเหลียงกัวหยางมือสองของรายการได้แชมป์หญิงเดี่ยวและทั้งคู่จับคู่กันในประเภททีมผสมคว้าเหรียญทองไปครองให้กับประเทศจีนอีกหนึ่งเหรียญ
สำหรับวันพรุ่งนี้ไม่มีนักกีฬาไทยลงแข่งขัน แต่ว่ายังมีการชิงชัยหลายเหรียญทอง อย่างเช่นมวยปล้ำและกีฬาฮอกกี้ ทีมข่าวกีฬารายงาน